ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชม คลิปนี้นะครับ ก็วันนี้จะมา ทำการ เปลี่ยนดิน แล้วก็ เปลี่ยนกระถาง อันนี้เป็นกระถางเลี้ยงนะครับ เป็นโมก นะครับที่ ได้มานานแล้วครับ แต่ก็ไม่ได้สนใจ ก็ปล่อยไปตามสภาพนะครับ แล้ววันนี้ก็จะมาทำการเปลี่ยนดินให้เขานะครับ เพื่อเขาจะโต ให้นะครับ ก็ใบ เล็ก ขาดสารอาหารนะครับ วันนี้ก็จะเอาใส่ ใน คูถัง คูถังเลยครับ เลี้ยงให้เขาโตนะครับ เพราะว่า แผลนะครับ ตอนนั้นก็ยังไม่มีความรู้มากก็ ตัดไป คิดว่ามันจะเป็นอะไรปลายเหลียวนะ ครับ ก็เดี๋ยวถ้ามัน อม แผลนะก็น่าจะ สวยนะครับ ครับก็จะหาหาสันรากของเขานะครับ อันนี้เอาดินออกครับรากเยอะครับ สันรากก็ มันเป็นไม้ตลาดนะครับ ก็ อาจจะมีไม่สวยครับ ครับก็ได้เท่าที่ได้นะครับ ราก อันนี้คือพยายามที่จะทำให้เป็น สันเป็น เส้นนะครับ ก็จะ มันรากมันคีกันนะครับ มันเคยอยู่ในกระถางที่ เอ่อ คับแคบนานนะครับ ตอนมันเป็นไม้กระถาง นะครับ ก็เดี๋ยวจะลงปลูกเลยครับ ก็หลังจากนะครับ เติมดิน ไม้พยุงไว้นิดหน่อยนะครับ ก็เป็นดิน ธรรมดาทั่วไปครับ ตามร้านไม้ประดับ แล้วก็นำมาผสมกับ ปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยคอก แล้วก็ เป็น กาบมะพร้าว ก็หลังจากนี้ เอารอครับ ใบผมไม่ออกนะครับ ใบ ก็รดน้ำปกติครับรอโต ครับก็ อันนี้นะครับ การเปลี่ยนดินครับ ก็โมกก็เป็นไม้ที่รากเยอะครับ น่าจะไม่ตายนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่มารับชม ก็ฝากติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็จะเอาคลิปลงเรื่อยๆครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ